สำหรับค่ำคืนนี้นะคะก็ได้มาพบแบบแอดปาร์ตี้เช่นเคยนะคะเจอกันในช่องพุ่นถายยุนออกนะคะสำหรับค่ำคืนนี้แอดปาร์ตี้จะให้แนวทางพุญนดาวโจรน,นะคะก่อนอื่นเลยเพื่อไม่พลาดกันติดตามขอให้ทุกคน่ชยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะแล้วเพื่อเป็นกำลังใจแอดในการกำนล็เลข,ขอให้ทุกคน่วยกดไลค์กดแชร์แอด,แดด้วยนะคะ จะออกนะคะประจำเช้านะคะวันที่สองนะคะ mm, เดือนสิงหาคม2 5งพนะคะพุ้นดาวโจรคืนนี้แอดให้ลูกห้าค okay. ่ะเจาะให้เม็ดเดียว5้สีนะคะพุ้นดาวโจนรูุดหเจาะ5้สีนะคะสำหรับค่ำคืนนี้นะคะแอดปาร์ตี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท่าน ที่ได้เข้ามารับชมรับฟังแนวทางหุ้นเดายวจนงหนอนะคะแอดปาร์ตี้ขอให้ทุกคนเฮงเฮงรวยรวยปงังปมีตังใช้ทุกคนเลยนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ